การคาดคะเน การคาดคะเนนั้นเป็นการคาดคะเนในอนาคตนะครับว่าราคาสินค้าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง หรือรายได้ในอนาคตจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเองนะครับ ซึ่งกรณีรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้นมีการอธิบายแล้วในตัวอย่างนะครับ ดังนั้นในหัวข้อนี้สำหรับการคาดคะเนผมจะ ยกตัวอย่างกรณีสินค้าที่จะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตจากการคาดคะเนของผู้บริโภคนะครับ จะยกตัวอย่างกรณีราคาน้ำมันแล้วกันนะครับ P ของน้ำมัน และก็ Q ของน้ำมัน น้ำมันที่ใช้เติมรถยนต์เนี่ยนะครับ ถ้าเราคาดคะเนว่า ราคาน้ำมันในอนาคตหรือราคาสินค้าในอนาคตจะแพงขึ้น ราคาในอนาคตจะแพงขึ้น ณ ปัจจุบันที่เราทราบข่าวเนี่ย ความต้องการน้ำมันของเราจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อเราทราบว่าพรุ่งนี้ราคาจะแพงขึ้น ณ วันนี้เราจะมีความต้องการเป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะต้องออกไปเติมน้ำมันณตอนนี้เลย เพราะรู้ว่าถ้าเติมพรุ่งนี้ราคาจะแพงขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นนี่ก็คือการคาดคะเน การคาดคะเนตัวแรกคือ อนาคต น้ำมัน จะแพงขึ้น จะมีผลอย่างไรต่อเส้นอุปสงค์ณวันนี้นะครับ อนาคตจะแพงและณวันนี้อุปสงค์จะเป็นอย่างไร ผมจะสมมุติ ราคาน้ำมัน อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร ตอนเดิมเลยนะครับ ก็คือ ความต้องการอยู่ที่ สอง Q นี่อาจจะเป็น สอง ลิตรก็ได้นะครับ นี่คือความต้องการน้ำมันอุปสงค์จากซ้ายลงขวา ดี หนึ่ง คราวนี้เมื่อ เรามานั่งดูข่าวแล้วพบว่าพรุ่งนี้รัฐบาลจะ ปรับราคาน้ำมันขึ้น จาก สามสิบ บาทในวันนี้ ในพรุ่งนี้จะเป็น หกสิบ บาทต่อลิตร พอเราทราบข่าวเนี่ย เราก็บอกว่า ถ้า เราไปเติมพรุ่งนี้เนี่ย เราจะเติมราคาที่แพง ดังนั้นวันนี้เราทราบข่าวเนี่ย มันยังขายลิตรละ สามสิบ บาทอยู่ เรารีบออกไปเติมดีกว่านะครับ เมื่อเรารีบออกไปเติมเนี่ยแหละ ก็แปลว่าความต้องการน้ำมันเราในวันนี้จะสูงขึ้น จาก สอง ก็อาจจะเป็น สาม ลิตร แต่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรเหมือนเดิมนะครับ เพราะวันนี้ราคาน้ำมันยังไม่ได้ปรับตัว นี่ก็คือเส้นอุปสงค์ใหม่ ดี สอง เมื่อราคาน้ำมัน ที่เราคาดว่าในอนาคตจะปรับตัวสูงขึ้น ก็จะย้ายเส้นจาก ดี หนึ่ง ไป ดี สอง คราวนี้ถ้าในตรงข้ามบ้างนะครับ ถ้าเราคาดการณ์ว่า ในอนาคตราคาน้ำมันจะลดลง ก็หมายความว่าพรุ่งนี้เนี่ย ที่เราเคยเติมกันวันนี้สามสิบ บาทต่อลิตรนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยราคาน้ำมันจะเหลือแค่เพียง ยี่สิบ บาทต่อลิตร แม้วันนี้น้ำมันเราเกือบจะหมดแล้วก็ตามเนี่ย เราจะยังไม่ไปเติมน้ำมัน เราจะรอไปเติมพรุ่งนี้ เพราะถ้าไปเติมพรุ่งนี้ ราคาน้ำมันจะถูกลง จากลิตรละ สามสิบ เหลือ ยี่สิบ นะครับ ก็แปลว่าเมื่อเรารู้ว่าในอนาคตราคาสินค้าจะลดลง วันนี้ความต้องการ ก็จะลดลงด้วย เมื่อความต้องการลดลง จาก สอง ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วนราคาน้ำมันณวันนี้ก็ยังราคาเดิมนะครับ อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร เส้นอุปสงค์ก็จะย้ายเส้น เป็น ดี สาม ย้ายเส้นหรือย้ายระดับนะครับ จะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ย ณวันนี้เนี่ยผู้ขายยังขายอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร แต่ที่มันเปลี่ยนแปลงเส้นอุปสงค์ก็เพราะว่าการคาดการณ์ในอนาคตนะครับว่าราคาน้ำมันจะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่ง ถ้าราคาน้ำมันในอนาคตจะสูงขึ้น เส้นอุปสงค์ก็จะย้ายมาอยู่ที่เส้น ดี สอง และถ้าในอนาคตราคาน้ำมันจะลดลง เส้นอุปสงค์ก็จะย้ายมาอยู่ที่ ดี สาม